สาวๆ คะตอนนี้นะคะ Shopee นะคะยังมีโปรโมชั่นนะคะในไลฟ์นะ แจก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วแต่ช่วงแคมเปญเลย มาดูนะคะว่าถ้าอยากสั่งสินค้ากับเราใน Shopee นะคะ ต้องสั่งยังไงไปดูกันค่ะ อย่างตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้า Instagram ของทางร้านนะคะ BRAONSALE นะ จากนั้นก็กดตรงนี้เลยบนสุดนะคะคำว่า Linktree กดเข้าไป จากนั้นลิงก์นะคะจะพามาหน้าช่องทางการติดต่อของทางร้านนะคะ เลือกได้เลยช่องทาง Shopee กดเข้าไป จากนั้นระบบจะถามว่าเปิดไหม Open นะคะ เลือก Open จากนั้นระบบจะพาลูกค้านะคะมาที่หน้า Shopee ของทางร้านนะคะ อันนี้คือหน้าร้านของเราที่ Shopee นะคะ ตรงนี้เลยยอด follower ตอนนี้นะคะอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยรู้จักกันเนาะ ฝากร้านไว้เลยนะคะ โลโก้สีม่วงๆตรงนี้เลยนะ โอเค แล้วจะได้ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด หนึ่งร้อย บาทได้ยังไง กดเข้ามาที่หน้าไลฟ์ตรงนี้ แล้วก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้นะคะเรากำลังไลฟ์อยู่นะ กดเข้าไปเลย
เป็นสีเนื้อเข้มเขาจะออกไปทางตุ่นๆออกไปทางชมพูนิดนึงค่ะ
อ่ะ อันนี้น้องแอดมินกำลังทำการไลฟ์อยู่นะคะ จากนั้นเนี่ยกดตรงตะกร้าสีส้มๆตรงเนี้ย กดเข้าไปตะกร้าสีส้มๆตรงนี้นะ นี่จะเห็นอ่ะให้ดูก่อนมันจะเนี่ยมันจะขึ้นโค้ดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางช่วงก็จะขึ้นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีนะ
โอเคไหมเอ่ย
วันนี้มีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะโอเคนะคะลูกค้าตัวนี้ถัดไปค่ะจะเป็นเสื้อชั้นในรุ่น soft bloom เนาะ
ลดสูงสุดหนึ่งร้อยบาท แล้วก็กดเก็บโค้ดตรงนี้ อันนี้เรากดเก็บไว้แล้วมันเลยขึ้นว่าเก็บแล้วนะ
เอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นราคาดีมากนะคะ จะอยู่ที่ตะกร้านี้ค่ะตะกร้ายี่สิบแปดนะคะ S E
แค่กดเก็บโค้ดนะคะจากนั้นก็เลือกสมมติเราเลือก เสื้อในรุ่นนี้อ่ะสวยดีกดเข้าไปดูซะหน่อย
H สามหกศูนย์ศูนย์เสื้อชั้นในรุ่น soft bloom นะคะ
สวยจริงหรือเปล่าเลื่อนน้องเข้ามา
ฟองน้ำที่ให้มาค่ะจะเป็นฟองน้ำแบบสัมผัสนุ่มนิ่มเลยค่ะนุ่มมือมากนะคะ
เฮ้ยสวยอะราคาก็ดีหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูกใจเนาะรู้สึกถูกใจนะคะ
แล้วก็ตัวนี้มีโครงค่ะ
กดออกมา
มีโครงมีฟองค่ะฟองน้ำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ความหนาฟองน้ำจะอยู่ที่ประมาณสองจุดสามถึงสองจุดห้า
กดเพิ่มจากตรงนี้เท่านั้นนะเพิ่มจากไอคอนสีส้มตรงนี้เท่านั้นนะ
เซนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปทรงขึ้นเต้าสายถอดไม่ได้แต่ว่าสายพับได้แล้วก็ตรงขอบข้างค่ะจะเป็นผ้า
แล้วก็เลือกไซส์เลยสมมติเราใส่บีสามสี่ทับเจ็ดห้า สต็อกก็เยอะนะเนี่ยมี สี่สิบตัวเลย กดเพิ่มไปยังรถเข็นนะคะ
จะเป็นผ้านิ่มๆหน่อยนะคะ ขอบข้างเย็บตะเข็บด้วยใส่ทนใส่ทานนะคะ
จากนั้นก็ไปจ่ายเงินได้เลย
แล้วก็มีระบายเป็นผ้าลูกไม้สี
เลือกนะคะ กดใช้โค้ดตรงนี้
ลายลูกไม้ละลายใจแบบนี้เลยค่ะสวยๆมากสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตะขอก็จะเป็นสองตะขอแบบนี้นะคะ
เนี่ยมันก็จะขึ้นเลยเนี่ยลดสามสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด
ตัวนี้จากราคาป้ายอ่ะหกร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยบาทนะคะแต่ตัวเนี้ยลูกค้าถ้าซื้อเกินประมาณ สี่ร้อย ถึงจะได้ถึงจะได้เอ่อ
จากราคาป้าย
หนึ่งร้อย นะว่า
แปดร้อยเก้าสิบจากราคาป้ายแปดร้อยเก้าสิบแปดทางร้านขายที่ราคาตัวละ
ตัวเนี้ยมันแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ ห้าสิบเก้าบาทกดตกลง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ลูกค้าใช้โค้ดส่วนลดเพิ่มเติมได้เลยนะคะมีสีเนื้อแล้วก็สีดำนะคะ
เท่านี้จ่ายจริงหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะคะถูกมากคุ้มมาก
กดแอดกดสั่งได้เลยสีดำก็จะเป็นแบบ
ลองกดใช้งานดูนะคะ Shopee ค่ะ
feel แบบ
ของทางร้านเลย
ไม่เฉยเฉานะคะ ลูกค้าสวยนะ
จบที่หน้าร้านละกัน
ถ้ามีไซส์กดสั่งซื้อนะคะลูกค้า
นี่เป็น Shopee ของทางร้านนะคะ